แสดงว่ามีศรีเมืองกับไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
ศรีเมือง ศรีเมือง ศรีเมืองกับหมู่ 7
ศรีเมืองกับหมู่ 7 แล้วก็อันนี้งบอะไรเนี่ย งบใคร
ก็เนี่ยนะ เงินเรี่ยไรนี่แหละ
อ๋อ
เรี่ยไรก็น้ำมันจะไปทางไหน ตรงนี้ก็ต้อง
ต้องเรื่องของมันแล้ว เรื่องของมันแล้ว
เพราะว่าน้ำมานี่เราก็ส่งมานี่
อ๋อ ให้นาไหน นานู้น ให้นา ให้มันลงนาไปใช่ไหม
ให้มันลงนาไป มันเป็นร่องเหมืองเก่าไง
เป็นร่องเหมืองเก่า
อะไรแล้วไง
แล้วถ้าร่องเหมืองเก่าตรงนี้มันสามารถลอกไปได้ไหม
ลอกไปตลอดเลยนะ
ได้ใช่ไหม
เพราะมันมีแนวเขตของมันอยู่แล้ว
แนวเขตของมันที่เป็นสาธารณะไม่เกี่ยวกับ ใช่ อ๋อ ครับ สำหรับในส่วนของพี่น้องชาวหมู่ 7 บ้านวังแสนดี แล้วก็พี่น้องหมู่ 3 บ้านศรีเมืองนะครับ พรุ่งนี้จะมีการปิดถนนสายนี้นะครับ เพื่อที่จะซ่อมแซมถนนนะครับ ซึ่งเป็นการเรี่ยไรนะครับ เป็นการช่วยกันนะครับ ของพี่น้องประชาชนทั้งสองหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของการสัญจร เพราะว่าหลุมบ่อค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็รถที่จะสัญจรไปมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็เลยต้องมีการซ่อมบำรุงนะครับ เพราะว่าในส่วนของงบประมาณก็ยังไม่มีนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่น้ำท่วมตั้งแต่กันยา 2564 ที่ผ่านมานะครับ ผิวการจราจรค่อนข้างที่จะลอกแล้วก็หลุดร่อนนะครับ เป็นระยะทางน่าจะประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ก็สำหรับหน่วยงานนะฮะที่ดำเนินการนะครับ ก็คงจะต้องเร่งหาในส่วนของงบประมาณนะครับ เพื่อจะมาทำให้กับผู้ที่ใช้สัญจรผ่านไปมานะครับ ของทั้งสองตำบลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำบลทรัพย์สมบูรณ์ แล้วก็ตำบลหนองรีนะฮะ แล้วก็ผู้ที่ต้องใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางนี้นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นเรื่องของการขนส่งสินค้าเกษตรนะครับ ของในพื้นที่ แล้วก็ใช้สัญจรส่งเยาวชนลูกหลานเรามาโรงเรียนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ปิดถนนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าต้องเทคอนกรีตให้แห้งนะครับ ก็บรรเทาไปก่อนนะครับ ก็ติดตามในส่วนของข่าวลำสนธินะครับ สวัสดีครับ